Okay, let's go.
คุณฝ้ายค่ะ
สวยป่ะ เข้ามาหล่อไว้ไม่ใช่
โอเค เอาไงครับแบบ
พูดผิด
ไม่หนูเป็นคนสวยห้ามพูดหนูหล่อ
เป็นคนที่ดูดีแล้วกันนี่ ไปยังไปยัง
เอายังได้ยัง
ค่ะ
กดยัง
ไปเลย
ค่ะ
ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นหน้าฝ้าย
เออ
ที่ไทยเพราะว่าจะเดินสายต่างประเทศ
ใช่ค่ะใช่
งานที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ของเราเอง
ตอนนี้ก็ดีค่ะเรื่อยๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปเซี่ยงไฮ้ต่อ
อืมคือ
คือตอนนี้เราครองตลาดจีนเหรอคะหรือว่ายังไง
เอองานอินเตอร์เราแบบสุดๆเลยตอนนี้
ตอนนี้พยายามจะไปหาแฟนๆให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่าไปก็ซุ่มทำโปรเจกต์อยู่นั่นก็คือทำซีรีส์นั่นเองค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็เดี๋ยวปีหน้าแฟนๆก็จะได้เห็นกันแล้วแต่ว่าช่วงปลายปีเนี้ยมันมีอะไรให้ฝ้ายต้องทำเยอะไม่ว่าจะเป็น birthday party
อ่า
ถือโอกาสเชิญพี่ๆด้วยเลยนะคะ
เออจากที่
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีไป มิลาน ไปเซี่ยงไฮ้
อือหือ
แล้วเดี๋ยวก็คือทำซีรีส์อีกก็ต้นปีก็พยายามจะไปหาแฟนๆแต่ก็บอกเขาไว้แล้วล่ะค่ะว่าพยายามจะไปหาให้ได้ปีนี้นะแต่ว่าปีหน้าอาจจะแบบ อาจจะเห็นหน้ากันน้อยลงหรืออาจจะแบบผ่านทางไลฟ์ผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆการไปแต่ละครั้งฝ้ายเตรียมตัวหรือการบ้านต้องพบเจอกับแฟนๆขนาดไหนบ้างแต่ละประเทศ
แต่ละประเทศก็เอาจริงๆแล้วการไปแฟนมีตไปเจอแฟนๆเนี่ยเป็นอะไรที่ตั้งใจอยู่แล้วแล้วก็เราก็เหมือนกับไปเจอครอบครัวเหมือนกับไปเจอแบบ
เออ
family คนที่เรารักแค่นั้นเองค่ะ
เรียกว่า service เต็มที่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะก็ยังขอบคุณแฟนๆทุกครั้งนะคะที่เขา ยังตั้งหน้าตั้งตารอนะคะแล้วก็คอยสนับสนุนคอย support ฝ้ายอย่างวันนี้มันก็ กระทันหันเนาะแบบบอกแฟนๆกระทันหันแฟนๆก็ยังมาได้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลย
อย่างไปรับงานที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีไหมเวลารับงานแต่เพราะก่อนหน้านี้บางคนอาจจะเจอ
เออ
ผู้จัดที่แบบว่า
ผู้จัดแบบ
ออกไปเทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ทำให้เราต้องทำงานเกินเวลาอะไรเงี้ยเรามีวิธีดูยังไงกับการรับงาน
เออ
อ๋อฝ้ายค่อนข้างมั่นใจในทีมงานของฝ้ายแล้วก็เราค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวทีมของเราแล้วก็ทีมที่เราเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเรา
ก็จริงๆแล้วเราจะมีการเซ็น contract sign contract กันก่อนอยู่แล้วแล้วก็ตรวจ contract ทุกอย่างว่าที่เราทำเราค่อนข้างที่จะ strict เรื่องนี้เหมือนกันค่ะเพื่
ที่ผ่านมาไม่เคยเจอ
อลดปัญหาดีกว่าเราเคยเจอปัญหาอะไรแล้วเราก็เลยป้องกันและแก้ไข
อ่า แสดง ไม่เคยเจอทำงานเกินเวลาโดนผู้จัดเท
ที่ผ่านมาเคยเจอที่แบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมเออเออ
อะไรอย่างผู้จัดทางนู้น
โดนผู้จัดเทยังไม่เคยค่ะแต่ว่าปัญหาในการทำงานมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าเราพยายามจะให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดโดยการที่เราจะพูดคุยกันก่อนเราจะมี meeting กันก่อนทั้งในทีมแล้วก็ทีมเขาทีมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ สื่อสารกันให้เข้าใจแล้วก็ ลดปัญหาในการที่จะเกิดขึ้นหน้างานด้วย
ผ่านมาเคยเจออะไรแปลกๆคือแบบไม่เซ็นมีไหม
ใน contact ของเรา
แปลกๆยังไม่เคยมีค่ะ
ไม่เคยเหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่เคยมีถือว่าเป็นความโชคดีของฝ้าย
แปลว่าทีมเราก็แบบสแกนงานแบบ สดๆเหมือนกันใช่ไหม
ค่อนข้างที่จะฝ้ายค่อนข้างมั่นใจในทีมงานของฝ้ายมากๆเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรเราจะร่วมกันแก้ปัญหาแก้ไขกันมากกว่า มันไม่ใช่ไม่เคยเจอเลยแต่มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องแก้กันอยู่ตลอดแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อ่า อ่าฮะ
ความสุขของการได้ไปเจอแฟนๆหรือว่าไปต่างประเทศคืออะไร
ความสุขของฝ้ายคือการที่ได้เจอแฟนๆเลยการที่ได้รู้ว่ามีคนรอเราอยู่แล้วรอชื่นชมชื่นชอบในผลงานของเรามันถือว่ามันเป็นความสุขและเป็นกำไรให้กับศิลปินนักแสดงมากๆสำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็ยังคงขอบคุณแฟนๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ว่าขอบคุณมากๆที่คอย support ขอบคุณมากๆที่คอยรอคอยอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาดคิดไหมครับว่าความฮอตจะดังไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ไปขนาดนั้น
ก็ถ้าความนิยมความชื่นชอบชื่นชมของแฟนๆมากขึ้นก็อันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะก็พยายามจะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดละค่ะ
อ่าฮะ
ฝ้ายไม่รู้ว่าความดังมันดังแค่ไหนหรือดังแบบไหนแต่ถ้าในตัวฝ้ายเองฝ้ายรู้สึกว่า
อยู่เออ
ถ้ามีความชื่นชอบหรือชื่นชมความนิยมมากขึ้นก็ยินดีรับไว้ก็ขอบคุณมากๆแฟนๆที่คอย support
จนหลายคนเขาบอกว่าฝ้ายไม่รับงานในไทยแล้วคือจะมุ่ง go inter อย่างเดียวแล้ว
ใครเขาบอกคะใครเขาบอกคะ
global แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอยู่ในไทยมันน้อยมากกว่าที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้นะ
ข่าวลือจากไหนคะเนี่ยไม่จริงนะคะไม่จริงไม่จริง
เออ เออ
งานในไทยยังรับอยู่
งานในไทยยังรับอยู่นะคะพรี
ยังรับอยู่ไหม
ติดต่อได้เลยเนาะ
เซนเตอร์เข้าได้ งานอีเวนต์เข้าได้ฝ้ายยังอยู่ที่ไทยอยู่นะคะฝ้ายเป็นคนไทยแต่ว่ามีงานที่จีนบ่อยแค่นั้นเอง
เออ เออตอนแรกเราเข้าใจว่าแบบเราไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ไง
ก็คือรับ ทั้งไทยและเทศ
จริงเหรอพี่ๆเข้าใจว่าหนูไปอยู่ต่างประเทศเหรอ
ไม่เข้าใจว่ารับแต่งานต่างประเทศ
ใช่เพราะว่าแบบ
เออ
เออ
เพราะ global หมดเลยไงพี่ฝ้าย
ทุกอย่าง
หนูยังรับงานในไทยนะคะ
เนี่ยฝ้ายแก้ข่าวแล้วบอกรับงานที่ไทย
ฝ้ายพีรยาล่าสุด
ไม่
ประกาศ
ประกา
งาน
ศ9รับงานอีเวนต์ในไทยนะคะ
รับงาน
เออ
หนูเขียนเอง
อ่ะแล้วฝ้ายขออีกเรื่องอ่ะ
แต่ความดังกับความฮอตมันมาพร้อมกับซาแซง
เออเราระมัดระวังยังไง
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเคสของฝ้ายเคยเจอที่แบบตามสนามบินโรงแรมที่พักใดๆ
ประชิดตัวหรือ เครื่องบิน
เออ
ก็มีค่ะก็มีแต่เราก็มีการประกาศแล้วเราก็ ระวังตัวเองด้วยค่ะระวังตัวเองแต่เข้าใจนะคะฝ้ายพยายามที่จะทำความเข้าใจกับแฟนๆที่ชื่นชอบเรามากดีกว่าแบบ เรารู้สึกว่าบางทีเขาอยากรู้อ่ะเพราะเขารักมาก พอเขารักมากทีนี้โฟกัสเขาก็จะอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขกันด้วยความเข้าใจว่าโอเคเรามีประกาศนะอันนี้เป็นพื้นที่ยังมีเหมือนกันที่ร้านทำผมฝ้ายยังไม่เสร็จแต่ว่ามีแฟนๆบางกลุ่มขึ้นไปแต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายทำก็คือประกาศเพราะว่าหนึ่งเลยกลัวอันตรายเพราะว่าร้านมันยังไม่เสร็จเผื่อใครไปเหยียบตะปูเหยียบอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราป้องกันกันไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่หนักๆสุดๆคือแบบเคสไหนของฝ้าย
เบียด
ตาม
กระชาก
ตามไหมเออ
ตามอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ
นั่งบนเครื่องบิน
เออไฟ
ก็
ชิด
เดียวกัน
มีหมดเลยค่ะมีหมดเลย
แล้วอย่างนี้เรายังไงเพราะว่าการมาประชิดตัวในระยะตรงนั้นบางทีมันก็
ความปลอดภัย
เรื่องความปลอดภัยถึงต่อให้เขาจะรักเราอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มี space ค่ะแล้วเราก็มีค่อยมีผู้จัดการแล้วก็มีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยทีมงานจะคอยดูให้ค่ะ
แล้วตามถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีแต่ว่าเราก็ประกาศไปแล้วแต่แฟนๆของฝ้ายเชื่อว่าคนที่รักฝ้ายเขาก็เข้าใจอะค่ะ บางทีเขาอาจจะแบบเราอยู่กันด้วยความเข้าใจบางทีเขาก็มีโพสต์กันขอโทษเหมือนกันนะคะว่าแบบเฮ้ยขอโทษนะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ทราบหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาทราบเขาก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีแบบนั้นนะคะ
แต่ไม่ถึงขั้นสร้างความระแวงใจให้กับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เราค่อนข้างที่จะ ป้องกันตัวเองอยู่เหมือนกันแล้วก็
อ่าแปลว่าเราก็ต้องหูไวตาไวตัวเราเองใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ทีมงานก็
แต่หลายคนก็จะแบบเป็นห่วงว่าแบบมันอาจจะแบบคุกคามความเป็นส่วนตัวของเราอะไรอย่างนี้ไง
อ่า
ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละแต่ว่า ก็อย่างที่บอกให้พยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามแก้ไขกัน
อืม
เราไม่ได้อยากมองให้มันเป็นเรื่องร้ายหรือมันมองเป็นเรื่องลบแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งหรือมีการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาเพราะว่ามันน่าจะแก้ไขได้ถูกจุดที่สุดแล้ว
เรื่องสุดท้ายค่ะเรื่องการบุกไปรับงานแฟชั่น มันไปไกลมากเลยค่ะแบรนด์ต่างๆแล้วก็ขายของนิตยสารมันเข้ามาได้ยังไงคะพี่ฟ้า
ก็ทาง The Venture ค่ะก็ได้รับโอกาสนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็คอยผลักดัน คอย grooming คอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาค่ะก็ พี่ๆเขาก็พยายามที่จะผลักดันให้ไปแนวแฟชั่นแนวอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นงานสายงานหลากหลายที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราได้ทำก็โอเค
มันใช่ทางเราไหมคะมันใช่เลยไหมคะพี่ฟ้า
ฝ้ายเคยเป็นนางแบบมาใช่ไหมแต่แล้วพี่ๆเขาก็คงเห็นว่าเอ้ย ที่เราเคยเป็น บวกกับตอนนี้ที่เราเป็นศิลปิน น่าจะ ผสมผสานกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราได้ทุกลุค
มันก็มีอะไรแปลกใหม่ที่ทำให้ฝ้ายต้องเรียนรู้ตลอดเหมือนกัน
ได้ทุกลุคได้ทุกแบรนด์ตอนนี้
ก็แบรนด์ไหนเข้ามาก็ได้
เออ
<laughs> ยินดีค่ะยินดี
หรือว่าเร็วๆนี้จะไปมิลาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะไปกับแม็กซ์มาลาค่ะ
แล้ว มิลานแฟชั่นวีค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะได้เห็นชุดสวยๆแน่ๆเราหลับได้เลย
ได้เห็นค่ะได้เห็นฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
อุ้ยใกล้จะถึงงาน Birthday Party แล้วนะ
ยังไงครับประกาศได้เลยวันไหนอะไรยังไง
วันไหน
วันที่ 11 ตุลานี้นะคะก็ใครที่
ยังไม่รู้
ยังไม่ได้ซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตนะคะ แล้วก็มี live streaming ด้วยสำหรับแฟนๆ international ที่ไม่ได้มานะคะ หรือมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะคะ
จะพิเศษขนาดไหนบอกไปหน่อยสิเออ
ทีมงาน Gentle Bad Girl
เออ
Gentle หรือว่า bad girl
เออ
ใช่ Gentle แต่ว่า Bad Girl คนเรามันมีหลายด้านไงมันมีหลายมุม
มันจะยังไงมันดูย้อนแย้งไหมล่ะ
มันไม่ย้อน
เออ
ภาพแต่ร้าย
แย้งคนเราใครมันมีใครดี 100%หรือใครเลว 100%ก็ไม่มีไง
ไม่มีหรอก งั้นไปบท
ใช
bad girl อย่างเดียวเลยได้ไหม
่ อะไรนะคะ
ช่วงนี้เราฮอตนะหัวใจเรายังไงอะ
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
เออ
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
มันว่างมากมันถึงขนาดทำอยู่กับพี่ๆตลอดเวลาเกือบจะ24 ชั่วโมงนอนที่ออฟฟิศกันนะคะเผื่อทุกคนยังไม่รู้
ไม่เหงาใช่ไหม
ไม่เหงาไม่เหงาค่ะไม่เหงาก็ทำงานเพื่อแฟนๆนั่นแหละค่ะ
อ่า
อุ้ยแต่หนูเคยได้พี่เขามาถามหนูว่าพี่ฝ้ายได้ยินว่าพี่ฝ้ายเจ้าชู้ฝ้ายบอกว่าเฮ้ยคำว่าเจ้าชู้ห่างไกลกับฝ้ายมากนะ มันสะกดยังไงสระโอ
เออแม่สะกดให้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
นี่ไงคนเจ้าชู้ชอบทำแบบนี้เลย
เออ
เออเนี่ย
ไม่มี
ไม่อะคนเจ้าชู้มักจะไม่รู้ตัว
สายตาเราสายตาเรา
ไม่สายตามันบอกบอกไป
เด็กหน้าสายตาปิดไม่
ก็บอกอยู่ว่าฝ้ายแบบฝ้ายว่างไงจะมาบอกฝ้ายเจ้าชู้ไม่ได
อ๋ อ เอาอินเสิร์ตถ่ายรูป
้
โดนลุมแล้วนะ
ถ่ายรูปลูกสาวมาถ่ายรูป เนี่ยสายตามันฟ้องไง
มีแต่แฟนคลับไม่มีแฟนคลับน้อง
เอาไล่มาเลยก็ได้ไล่มาเลย
ไม่มีใครตัดระบบนี้เลยเรียกเยอะ
ได้อ่ะ
เอาไปกล้องนี้นะ สามค่ะ
เรียกเรียก
เดี๋ยวฝั่งเรา อ่ะเธอฝั่งนี้คุณฝั่งนี้หน่อย
ทางนี้
ฝั่งนี้นะโอเคเอานี้อันนี้แหละโอเคนะ
เดี๋ยวมันติดไมค์
ปั๊บปั๊บโอเค
อ่ะฝั่งนี้ลูกหนึ่งสองสวยมากเลย
นี่แหละ
ไปกลับมาฝั่งนี้
เอากลับมากลับมา
ขอสายตาเจ้าชู้หน่อยค่ะ
อย่าพิงนะคุณปั๊บนะ
ระวังนะ
ไปมาสวยๆมาลูกไปค่ะอยู่ที่
นี่อะค่ะ
ขอสายตาหน่อย
ฝ้ายไม่ได้เจ้าชู้
ขอสายตาลูกสาวขอสายตา
ขอสายตาขอสายตาหน่อย
สายตาเจ้าโถ เร็วๆขอหน่อย อ้า มันได้นะเนี่ย
เราเป็นคนดีเราเป็นคนดี
คนเรามันเป็นนักแสดงมันสามารถทำได้หลายบทบาท
เออใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า อ้า
อะไรแบบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้ายค่ะ
อะไรแบบ
หัวใจแล้วก็ bye bye หัวใจแล้วก็ bye bye ด้วยโอเค
เพราะหาเข้าใจผิดหมดแล้ว
เข้าใจถูกแล้ว